ตอนที่ สามร้อยห้าสิบเก้า เปิดเผยตัวตน กุบกับกุบกับ เสียงกีบเท้าม้ากระทบพื้นดังขึ้นมารอบๆ หวังชงยังคงจมอยู่กับความครุ่นคิดแห่งตน แต่ไม่นานหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบลงทั่วทั้งพื้นที่จมสู่ความเงียบสงบ หืม หวังชงเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจเนื่องจากยามนี้เขาพบว่าทุกคนต่างมารวมตัวรอบๆเขาทั้งหมดคนที่อยู่ในแถวหน้าคือซูการ หวงหยงตู้และไปซีหลิงดวงตาของทุกคนจับจ้องมาที่เขาเป็นตาเดียวบรรยากาศเวลานี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าประหลาดมีอะไรหรือ หวังชงกล่าวถามด้วยความประหลาดใจ เจ้าเป็นใครกันแน่ ซูการกล่าวถามด้วยน้ำเสียงดุดันราวกับว่าเขากำลังจ้องมองไปยังสิ่งที่ลี้ลับมากที่สุดการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้วเจ้าไม่อยากบอกเราหรือว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ หวงหยงตู้กล่าวถามออกมาอย่างจริงจังจากบนหลังม้า ข้าก็อยู่กับทุกคนในช่วงหลายวันที่ผ่านพวกเจ้ายังไม่รู้อีกหรือว่าข้าเป็นใคร หวังชงหัวเราะเบาๆ เจ้ารู้ดีว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เราหมายถึง ซูการกล่าวพลางส่ายศีรษะแต่ความมุ่งมั่นในดวงตาของเขาไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเห็นได้ชัดว่าเขาจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้รับรู้สิ่งที่ต้องการ ซีหลิงแล้วเจ้าละจะเข้าข้างพวกเขาด้วยหรือ หวังชงกล่าวพร้อมกับมองไปที่ไปซีหลิงที่ยืนอยู่ด้านข้างซูการและหวงหยงตู้เจ้าต้องถามด้วยหรือ ข้าเป็นคนที่อยากรู้มากที่สุดพวกเขาก็ส่วนพวกเขาแต่ตลอดหลายวันที่ผ่านมาข้าอยู่กับเจ้าตลอดการเดินทางอีกทั้งยังผ่านความเป็นและความตายมาด้วยกันแต่เจ้ากลับเลือกที่จะปกปิดตัวตนของเจ้าจากข้า หากไม่ใช่เพราะมารยาทที่ข้ามีข้าคงจะจับเจ้ามาตีจนกว่าจะพูดความจริงไปแล้ว ไปซีหลิงกล่าวออกมาด้วยความไม่พอใจ คนคนนี้ระวังตัวเองมากเกินไปแม้ว่าพวกเขาจะจัดการกับภารกิจที่ได้รับมาจนสำเร็จแล้วก็ตามแต่ดูเหมือนเขาจะจัดการกับทุกอย่างโดยไม่ต้องการเปิดเผยอะไรให้คนอื่นๆได้รับรู้ นางไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่รู้สึกอะไรเลยหากพวกเขาไม่เผชิญกับเสื้อคลุมเหล็กหลีที่แข็งแกร่งจนทำให้คนคนนี้ต้องเคลื่อนไหวด้วยตัวเองไปซีหลิงย่อมไม่มีทางรู้เลยว่าเขามีความสามารถในการบัญชาการที่น่าประหลาดใจเช่นนี้ยิ่งคิดเช่นนั้นมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้นางโกรธมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนางจึงเลือกเข้าข้างซูการและหวงหยงตู้อย่างเด็ดขาดในเรื่องนี้ นี่เท่ากับการทรยศชัดๆหวังชงอุทานขึ้นแค่เล็กน้อยไปซีหลิงกล่าวพลางเบือนศีรษะออกไปด้านข้างหากข้าเข้าใจไม่ผิดดาบในมือของเจ้าน่าจะเป็นดาบเหล็กวู่จือใช่ไหม ซูการถามขณะที่มองไปยังดาบในมือของหวังชงราคาของดาบชนิดนี้สูงมากกว่า แปดหมื่น ตำลึงทองบางเล่มสูงกว่า หนึ่งแสน ตำลึงทองอีกทั้งมันยังเป็นสินค้าที่มีความต้องการของตลาดสูงเจ้าคงจะไม่บอกว่านั่นเป็นเพียงแค่ดาบธรรมดาธรรมดาใช่ไหม ซูการคงจะเป็นคนตาบอดหากว่าเขาไม่รู้จักดาบอันดับหนึ่งของเมืองหลวง เมื่อมาถึงจุดนี้ชัดเจนแล้วว่าไปซีหลิงพูดได้ถูกต้องทั้งเขาและหวงหยงตู้ประเมินคนคนนี้ผิดแม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถซื้ออาวุธชนิดนี้ได้ดังนั้นจึงไม่ต้องกล่าวถึงคนอื่นๆแต่อย่างใด ยังไงก็ตามสำหรับสิ่งนี้หวังชงเพียงหัวเราะออกมาแทนคำตอบของเขาเท่านั้น หัวหน้ากองจางท่านคิดเช่นเดียวกับพวกเขาไหมหวังชงหันไปกล่าวถามจางหลินที่นิ่งเงียบในเวลานี้มันจะเป็นเกียรติสำหรับข้าหากได้รู้จักกับท่านจางหลินกล่าวพร้อมกับโค้งคารวะด้วยความเคารพหวังชงแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่น่าประทับใจในฐานะผู้บัญชาการในภารกิจครั้งนี้หากไม่ใช่เพราะเขาแล้วทั้งกลุ่มคงจะถูกกวาดล้างออกไปโดยสมบูรณ์ลึกๆแล้วจางหลินจึงอยากรู้ตัวตนของเขาเช่นกันเฮ้อหัวหน้ากองจางท่านก็อีกคนหรือนี่ดูเหมือนว่าข้าจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะหวังชงกล่าวพลางยกมือขึ้นมาก่ายหน้าผากเล็กน้อย หากเป็นคนอื่นๆก็ว่าไปอย่างแต่เขาไม่คิดว่าแม้แต่จางหลินก็อยากรู้ด้วยเช่นกัน จากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้หากว่าเขาไม่ให้คำอธิบายออกไปแล้วพวกเขาจะไม่มีทางยอมแพ้แน่นอน ไม่เป็นไรหากทุกคนอยากรู้ข้าจะทำตามที่ทุกคนต้องการ หวังชงกล่าวพร้อมกับดึงตราสีทองออกมาจากข้างเอวและเผยให้ทุกๆคนได้เห็น หืม เมื่อเห็นตราสีทองที่มีรูปก้อนเมฆและเปลวเพลิงเช่นนี้ความประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นบนดวงตาของทุกคน เปลวเพลิงและก้อนเมฆ เจ้าเป็นคนของตระกูลหวัง ในช่วงเวลานั้นซูการ หวงหยงตู้ จางหลินและไปซีหลิงก็ตกตะลึงตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาส่วนใหญ่คิดว่าหวังชงมาจากภูมิหลังที่ต่ำต้อย แต่ในทางกลับกันไม่เพียงแต่ภูมิหลังของหวังชงไม่ได้ต่ำต้อยเท่านั้นแต่ยังเป็นตระกูลทรงเกียรติยิ่งกว่าพวกเขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตระกูลซูหรือตระกูลหวงก็ไม่สามารถเทียบกับตระกูลแม่ทัพและขุนนางใหญ่อย่างตระกูลหวังได้ ไปซีหลิงคาดเดาตัวตนของหวังชงไว้มากมายแต่กระนั้นความจริงก็ยังเป็นสิ่งที่เกินจากความคาดหมายของนาง ตระกูลไปอาจถูกมองว่าเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลในเมืองหลวงและอยู่ในระดับที่เหนือกว่าตระกูลซูและตระกูลหวงแต่ก็ยังไม่อาจเทียบกับตระกูลหวังได้เจ้ามีความสัมพันธ์เช่นไรกับท่านจิ๋วกง หวงหยงตู้กล่าวถามด้วยใบหน้าเคร่งขรึมนี่ข้ายังต้องบอกเรื่องนี้ด้วยหรือ บรรพบุรุษหวังคือท่านจิ๋วกงและข้าเป็นลูกหลานของตระกูลหวังเจ้าคิดว่าข้ามีความสัมพันธ์เช่นไรกับเขาล่ะ หวังชงกล่าวพลางเกาศีรษะเบาๆในตระกูลหวังมีเพียงบุตรชายสามคนของหวังยานเท่านั้นที่มีส่วนร่วมในกองทัพเวลานี้บุตรชายคนโตหวังฝูอยู่ที่ชายแดนพร้อมกองทัพหวังเพยและไม่น่าอายุน้อยเช่นนี้หากข้าคิดไม่ผิดเจ้าคงจะเป็นบุตรชายคนที่สามหวังชงใช่ไหม ซูการกล่าวถามถูกต้องหวังชงยอมรับอย่างง่ายดายดูเหมือนว่าซูการจะฉลาดกว่าที่เขาคิดไว้ที่สามารถระบุตัวตนของเขาได้ในเวลาไม่นานเช่นนี้ เมื่อได้ยินหวังชงยอมรับเช่นนี้ซูการก็จ้องมองไปที่เขาด้วยดวงตาที่ซับซ้อน ในกลุ่มรุ่นเยาว์ของเมืองหลวงคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเวลานี้ก็คือบุตรชายคนเล็กของหวังยานหวังชงความขัดแย้งระหว่างตระกูลหวังและตระกูลเหยาแนวความคิดแม่ทัพระดับภาคการกวาดล้างมือสังหารโคกูยอแม้แต่เรื่องของสนมไทเจินที่ได้รับความสนใจจากจักรพรรดิปราดก็ล้วนดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหวังชง ถึงแม้ว่าจะอายุน้อยแต่ความสำเร็จที่เขาทำได้นั้นสร้างความประทับใจให้แม้กระทั่งคนอย่างซูการหลังจากเดินทางมาด้วยกันตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ซูการไม่เคยจินตนาการได้เลยว่าชายหนุ่มที่เขาดูถูกมาโดยตลอดจะเป็นหวังชงผู้มีชื่อเสียงหากเขารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกเขาจะไม่แสดงทัศนคติหยาบคายเช่นนั้นออกมาท้ายที่สุดแล้วเขาก็ต้องการเป็นสหายกับหวังชงมากกว่า อาข้าทนไม่ไหวแล้วขณะที่หวังชงกำลังกระหยิ่มเล็กน้อยในการเปิดเผยความจริงนั้นเสียงตะโกนก็ดังขึ้นมาจากด้านข้างไปซีหลิงจ้องมองมาที่เขาด้วยดวงตาดุดันเจ้ากล้าหลอกข้ามานานขนาดนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าไปซีหลิงกวัดแกว่งดาบของนางขณะที่กระโจนออกจากหลังมาพุ่งเข้าหาหวังชง นางทิ้งซูการและหวงหยงตู้เอาไว้ด้านข้างซีหลิงเจ้าจะทำอะไร หวังชงใช้ท่าก้าวปีศาจหลบออกจากหินที่เขายืนอยู่อย่างรวดเร็ว เค้งประกายไฟปรากฏขึ้นเหนือก้อนหินพร้อมกับมีรอยยาวของดาบทิ้งอยู่บนผิวของก้อนหินในจุดที่หวังชงยืนอยู่ก่อนหน้านี้ เหงื่อเย็นเริ่มไหลลงมาบนหลังของหวังชงผู้หญิงคนนี้เขาไม่สามารถหยุดนางได้ด้วยความแข็งแกร่ง ไม่ต้องหนีหรอกข้าขอฟันแค่สามครั้งเพื่อระบายความโกรธของข้า บ้าสิหากข้าไม่หนีทั้งคู่วิ่งไปรอบๆป่าทำให้เกิดเสียงหัวเราะขึ้นในกลุ่มของทุกคนบรรยากาศเศร้าโศกในก่อนหน้านี้บรรเทาลงมาในเวลาอันสั้น ในที่สุดไปซีหลิงก็หมดแรงและยอมแพ้ไม่นานหลังจากนั้นหากไม่ใช่เพราะพลังบ่มเพาะที่แข็งแกร่งของนางแล้วนางคงจะต้องเหนื่อยตายอย่างแน่นอนข้าจะจัดการกับเจ้าอีกครั้งเมื่อข้าหายจากการบาดเจ็บไปซีหลิงกล่าวออกมาด้วยลมหายใจเหนื่อยหอบขณะที่ชี้ไปที่หวังชงก็แล้วแต่เจ้า หวังชงกล่าวพลางหัวเราะออกมาเบาๆแม้ว่านางจะไล่ล่าเขาไปทั่วป่าก็ตามแต่เขากลับรู้สึกถึงความใกล้ชิดที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อเขาเปิดเผยตัวตนออกมาเราจะทำยังไงต่อจากนี้จะจัดพิธีศพให้พี่น้องสหายเราไหม หลังจากทุกอย่างสงบลงแล้วซูการก็กล่าวถามออกมาเราจะฝังศพของพวกเขาไว้ด้วยกันข้าอยากให้พวกเขาได้พักผ่อนอย่างสงบไปซีหลิงแสดงความคิดเห็นออกมาด้วยดวงตาที่เศร้าโศก นางใช้เวลาหลายวันในการเดินทางร่วมกับพวกเขานางจึงรู้สึกแย่ที่เห็นพวกเขาตกตายไปเช่นนี้ ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นปล่อยพวกเขาไว้ที่นี่เราจะแจ้งไปที่กรมยุทธการให้พวกเขาจัดการกับเรื่องนี้ครอบครัวของพวกเขาจะได้รับการชดเชยลูกๆของพวกเขาจะได้รับสิทธิพิเศษจากทางการชื่อพวกเขาจะต้องถูกบันทึกไว้ว่าเป็นทหารกล้าเช่นเดียวกับทหารที่ตกตายในสนามรบอย่างกล้าหาญนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา เมื่อคำกล่าวนี้ดังขึ้นจางหลินก็จ้องมองไปที่หวังชงด้วยความประหลาดใจอย่างมากแต่เมื่อตระหนักถึงภูมิหลังของหวังชงแล้วเขาก็พยักหน้ารับเบาๆในที่สุดคุณชายหวังพูดถูกนี่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการมันเป็นการตายที่สมเกียรติสำหรับพวกเขา จางหลินกล่าวเพื่อให้คนจำนวนมากได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบางคนต้องหยิบอาวุธขึ้นมาเพื่อปกป้องคนส่วนมากเอาไว้ นับตั้งแต่ครั้งแรกที่พวกเขาก้าวสู่สนามรบพวกเขาก็เตรียมพร้อมแล้วสำหรับความตายแต่กรมยุทธการจะเห็นด้วยกับสิ่งนี้หรือ ซูการกล่าวถามด้วยความลังเลแม้ว่าซูการจะไม่ได้กล่าวออกมาจนจบแต่ทุกคนก็สามารถเข้าใจได้ว่าเขากำลังหมายถึงสิ่งใดไม่ต้องกังวลข้าจะทำให้พวกเขาเห็นด้วยเอง หวังชงกล่าวออกมาอย่างหนักแน่นตอนที่สามร้อยหกสิบขุมทรัพย์กองโจรเสื้อคลุมเหล็กคนเหล่านี้ผ่านสนามรบมาหลายแห่งพวกเขามีส่วนร่วมในอาณาจักรมากกว่าคนอื่นๆหวังชงต้องการให้พวกเขาได้รับเกียรติเช่นเดียวกับทหารหาญแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ตายในสนามรบก็ตามแม้ว่ากรมยุทธการจะปฏิเสธคำขอของเขาเขาก็จะขอให้อ่องซ่งและลุงใหญ่ช่วยในเรื่องนี้ด้วยอิทธิพลในปัจจุบันเขาย่อมสามารถทำได้ ปุ๊บทันใดนั้นเสียงอึกกระทึกก็ดังขึ้นมาเล็กน้อยหวังชงเงยหน้าขึ้นมาเขาพบว่าทหารม้าทุกคนต่างกระโดดลงมาจากหลังม้าพร้อมกับคุกเข่าให้กับเขาด้วยความเคารพขอบคุณผู้บัญชาการ ขอบคุณผู้บัญชาการขอบคุณผู้บัญชาการเสียงสดใสดังสะท้อนกังวานในอากาศเมื่อเห็นภาพนี้หวังชงก็ผงะออกไปเล็กน้อยก่อนที่รอยยิ้มบางๆจะปรากฏบนริมฝีปากหลังจากนั้นไม่นานรอยยิ้มของเขาก็สลายไปไม่มีใครสังเกตเห็นสิ่งนี้ นอกจากไปซีหลิงคนที่สามารถเข้าใจความรู้สึกของทหารได้ก็คือทหารเช่นเดียวกัน หวังชงไม่ใช่ทหารแต่เป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเขาเขารู้ว่าทุกคนขอบคุณเขาเรื่องใดพวกเขารู้สึกซาบซึ้งที่เขาได้ทำเพื่อสหายที่จากไปแล้วในเวลานี้หวังชงรู้สึกราวกับว่าฟันเฟืองเวลากำลังหมุนย้อนกลับราวกับว่าเขาได้กลับไปยังช่วงชีวิตที่แล้วอีกครั้ง เขาจำได้ชัดเจนเหล่าผู้ช่วยเหลือข้างกายของเขาร่วมต่อสู้กับเขาในสนามรบนับไม่ถ้วนพวกเขาทั้งหมดต่างต่อสู้ด้วยชีวิตของตนเองแม้ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเผชิญกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังเพียงใดพวกเขาก็ยังกระโจนออกไปด้านหน้าไม่ต่างไปจากแมลงเม่าที่ถูกดึงดูดด้วยแสงสว่างจากเปลวเพลิงความทรงจำนี้นำมาซึ่งความขมขื่นที่ไม่มีใครเทียบ สายลมโชยเข้ามาเส้นผมของหวังชงพลิ้วไสวขึ้นเบาๆในเวลานี้เขาไม่รู้เลยว่าท่าทีของเขามีผลกระทบต่อไปซีหลิงอย่างมากมีบางอย่างที่ขัดแย้งกันในแววตาของเขาความขมขื่นที่ลึกล้ำยากจะหยั่งถึงเช่นนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ควรปรากฏอยู่บนแววตาของเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีไปซีหลิงไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าบุคคลประเภทใดที่สามารถแสดงความรู้สึกเช่นนี้ออกมาได้ ดังนั้นไปซีหลิงจึงมองไปยังใบหน้าของหวังชงด้วยความสับสนและสงสัยในที่สุดนางก็พบตัวตนของชายหนุ่มเบื้องหน้าแต่นางกลับรู้สึกว่ายิ่งนางลอกเปลือกนอกของเขาออกมากเท่าไหร่นางยิ่งพบความลึกลับที่ซ่อนอยู่มากขึ้นไปอีกดูเหมือนว่าเขาจะฝังเรื่องราวหลายสิ่งไว้ในส่วนลึกของหัวใจโดยไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยออกมาให้ใครได้รับรู้ เจ้าเป็นใครกันแน่ไปซีหลิงตระหนักในฉับพลันว่าความคิดทั้งหมดของนางจดจ่ออยู่กับเขาโดยสมบูรณ์ หลังจากพักฟื้นและจัดการกับกองกำลังของตัวเองแล้วหวังชงก็พาทุกคนเข้าไปในรังกองโจรเสื้อคลุมเหล็กเสื้อคลุมเหล็กหลี่และโจอันสองผู้นำแห่งกองโจรเสื้อคลุมเหล็กได้ตายไปแล้วดังนั้นในเวลานี้กองโจรเสื้อคลุมเหล็กที่ปกครองถนนสายนี้เป็นเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไป ยังไงก็ตามยังมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนั่นคือเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หลังสงครามเมื่อหลายปีที่ผ่านมากองโจรเสื้อคลุมเหล็กยึดครองถนนเส้นนี้เอาไว้ความมั่งคั่งที่พวกมันครอบครองย่อมยิ่งใหญ่ตามยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกองโจรอื่นๆต้องการได้รับความคุ้มครองพวกมันย่อมแสดงเครื่องบรรณาการต่อกองโจรเสื้อคลุมเหล็กความมั่งคั่งของพวกมันจึงยากจะประเมินได้ หวังชงเจ้าคิดว่าพวกโจรจะไม่กลับมาปล้นรังกองโจรเสื้อคลุมเหล็กหรือโดยเฉพาะเมื่อเสื้อคลุมเหล็กหลี่ตายไปแล้วแบบนี้ไปซีหลิงกล่าวถามขณะที่ยืนอยู่ด้านข้างหวังชงข้าไม่รู้แต่ข้าก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ออกหวังชงกล่าวตอบเฮ้แบบนั้นเราจะไม่มาเสียเที่ยวหรอกหรือไปซีหลิงกล่าวพลางขมวดคิ้วขึ้นฮ่าฮ่ามันไม่ง่ายเช่นนั้นหรอกเสื้อคลุมเหล็กหลี่จะไม่มอบหมายคนที่ไว้ใจให้ช่วยดูแลสมบัติเลยหรือ เมื่อเราจัดการกับเสื้อคลุมเหล็กหลี่ไปแล้วจึงเป็นไปได้ที่คนที่มันไว้ใจจะกลับมาอีกครั้ง ที่สำคัญกว่านั้นซีหลิงหากเป็นเจ้าเจ้าจะปล่อยความมั่งคั่งเช่นนั้นไว้โดยไม่นำมาใช้ประโยชน์หรืออัญญประกาศคู่เจ้าจะพูดอะไรกันแน่ไปซีหลิงไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่หวังชงกล่าวออกมาได้หากว่าเขายังไม่ยอมบอกนางนางคงจะชกเขาจริงๆแน่นอน ฮ่าฮ่าไม่ว่ายังไงจงเชื่อใจข้าในเรื่องนี้เถอะเราจะไม่พลาดขุมสมบัติแน่นอนพวกมันจะพาเราไปหามันเองโดยที่เราไม่ต้องตามหาเลย นี่ไปซีหลิงจ้องมองหวังชงราวกับกำลังจ้องมองสัตว์ประหลาดตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้นางเพิ่งเข้าใจว่าทำไมหวังชงจึงเป็นกังวลเรื่องนี้น้อยที่สุดแต่เดิมแล้วเขาต้องการใช้ประโยชน์จากพวกโจรที่หนีไปนำทางไปยังขุมสมบัติ เจ้ามันเป็นปีศาจร้ายจริงๆคนที่กล้าท้าทายเจ้าคงล้วนจบลงด้วยความตายอย่างไม่ต้องสงสัยข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนที่น่ากลัวแบบเจ้าถึงอยู่ในเมืองหลวง เจ้ารู้ไหมว่าข้ารู้สึกโล่งใจแค่ไหนที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับเจ้าเหมือนซูการและหวงหยงตู้ไม่เช่นนั้นแล้วข้าคงต้องเผชิญกับความโหดร้ายของเจ้าไปแล้วไปซีหลิงกล่าวด้านข้างซูการและหวงหยงตู้ได้ยินคำกล่าวนี้อย่างชัดเจนฉับพลันใบหน้าของพวกเขาจึงบิดเบี้ยวทันทีที่ไปซีหลิงกล่าวออกมาเช่นนี้แม้ว่านางจะเตือนพวกเขาตั้งแต่ช่วงแรกๆแต่พวกเขาก็ยังคงตาบอดที่ไม่สามารถมองเห็นความจริงได้ไม่ต้องกังวลข้าจะใจร้ายกับความงามเช่นเจ้าได้ยังไง หวังชงกล่าวพลางหัวเราะเบาๆตัวร้ายเจ้ากล้าล้อข้าหรือไปหวังชงรีบดึงสายบังเหียนให้เสี่ยวหูกระโจนออกไปอย่างรวดเร็ว การสื่อสารของหวังชงกับเสี่ยวหูเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทั้งสองต่างมี ความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่มากขึ้นเรื่อยๆในการเผชิญหน้ากับเสื้อคลุมเหล็กหลีครั้งนี้ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของกองโจรแต่ด้วยประสาทสัมผัสชั้นเลิศของเสี่ยวหูก็สามารถปกป้องและนำพาเขาไปสู่ความปลอดภัยได้บ่อยครั้งในครั้งแรกขณะที่โคกูยอโจมตีค่ายฝึกคุนอูนั้นเสี่ยวหูได้แสดงความสามารถของมันออกมาด้วยการหลีกหนีจากอันตรายได้อย่างสมบูรณ์และในครั้งนี้ก็เป็นการแสดงความสามารถของมันออกมาอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้นหวังชงและคนอื่นๆก็มาถึงรังโจรเสื้อคลุมเหล็กก่อนอาทิตย์ตกดินฐานของพวกมันตั้งอยู่บนเนินดินเตี้ยๆภายในฐานมีโครงสร้างที่จำเป็นทั้งอยู่ครบครันเมื่อหวังชงและคนอื่นๆมาถึงที่นี่ก็มีเปลวเพลิงส่องสว่างขึ้นและเสียงการต่อสู้ระหว่างโจรด้วยกันดังระงมขึ้นมาทั่วทั้งพื้นที่อยู่ก่อนแล้วแม้ในช่วงเวลาอันตรายหวังชงก็ไม่จำเป็นต้องกังวลต่อความปลอดภัยของเสี่ยวหูเลยมันสามารถเคลื่อนไหวได้ตามที่ตนต้องการสิ่งนี้ทำให้เขาชื่นชอบม้าตัวนี้มากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงในจังหวะที่เหมาะเจาะพอดี เมื่อเห็นความโกลาหลเบื้องหน้าดวงตาของหวังชงก็เปล่งประกายขึ้น ปุ๊บหวังชงพุ่งออกไปด้วยเพลงดาบฟาดฟันทะลวงเดี่ยวพร้อมกับดาบเหล็กวู้จือในมือเขาสะบั้นพลังปราณดาวตกจรัสแสงของโจรที่ขวางทางก่อนจะแทงเข้าที่หัวใจของอีกฝ่ายอย่างแม่นยำร่างกายของโจรคนนั้นสั่นสะท้านขึ้นดวงตาของมันเผยให้เห็นความหวาดกลัวก่อนจะล้มลงกับพื้นโดยไม่ไหวติงอีกครั้ง หลังจากได้เห็นการเคลื่อนไหวของเหล่ากองโจรหวังชงซูการและหวงหยงตู้ก็ตระหนักได้อย่างชัดเจนหากว่าขุมสมบัติของกองโจรเสื้อคลุมเหล็กไม่ใช่ความมั่งคั่งที่น่ากลัวแล้วมันคงไม่ก่อให้เกิดการต่อสู้ที่รุนแรงเช่นนี้ขึ้นมาได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือด้านหน้านี้มีความมั่งคั่งมหาศาลรอพวกเขาอยู่ บุกทหารม้าต้าถังสามสิบห้านายพร้อมกับจางหลิน สุการ หวงหยงตู้และไปซีหลิงพวกเขาทั้งหมดเกือบสี่สิบคนใช้ขบวนทะลวงจู่โจมกองโจรอย่างกระทันหัน ทหารทางการมาถึงที่นี่แล้ว เมื่อมองเห็นหวังชงและกองทหารเหล่าโจรในพื้นที่ก็เริ่มแยกย้ายกันหนีออกไปรอบทิศทางทันทีแม้แต่หัวหน้าของพวกมันพร้อมกับชนชั้นสูงในกองโจรกว่าหลายร้อยคนก็ยังพ่ายแพ้เช่นนั้นแล้วพวกมันจะรอดได้อย่างไร ดังนั้นเพียงพริบตาเดียวภายในรังโจรแห่งนี้ก็เหลือเพียงโจรไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังคงพัวพันอยู่กับการต่อสู้ในก่อนหน้านี้คนที่ยังอยู่ได้ถูกจัดการอย่างรวดเร็วด้วยฝีมือทหารม้าต้าถัง หลังจากเก็บกวาดโจรด้านนอกแล้วหวังชงก็เดินลงไปยังใต้ดินของรังโจรหลังประตูเหล็กขนาดใหญ่ที่พังลงมานั้นเหล่าโจรเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่เมื่อพวกมันหันมาเห็นการปรากฏตัวของหวังชงและคนอื่นๆพวกมันก็นิ่งค้างไปชั่วขณะเห็นได้ชัดว่าพวกมันไม่คิดมาก่อนว่ากองทหารจะมาถึงที่นี่ ครั้งนี้หวังชงไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวพริบตาทั้งกลุ่มก็เข้ากวาดล้างโจรที่เหลืออยู่อย่างรวดเร็ว แน่นอนว่ากลุ่มของหวังชงมาถึงในเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดประตูขนาดใหญ่เพิ่งถูกพังลงมาไม่นานโจรที่ต่อสู้กันอยู่ทั้งหมดถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์ สุดยอดมากประตูขนาดใหญ่เช่นนี้อย่างน้อยคงมีน้ำหนักมากกว่า เจ็ดพัน จินไปแล้ว อัญญประกาศคู่หวังชงตรวจสอบประตูอย่างรอบคอบไม่นานเขาก็พบความน่าประหลาดใจมากยิ่งขึ้นประตูบานนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะส่วนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านั้นดูเหมือนว่า มันจะเป็นโลหะส่วนคุณภาพสูงทั้งหมดอีกด้วยนี่เป็นวัตถุดิบล้ำค่าที่นำมาสร้างเป็นเกราะที่แข็งแกร่งแม้แต่ในกองทัพก็มีเพียงทหารชั้นยอดเท่านั้นที่จะได้รับมอบเกราะ เหล่านั้นแม้เหมือนมันจะไม่มีความหมายเท่าไหร่ก็ตามแต่ทหารราบในแนวหน้าต่างต้องเผชิญกับพลธนูที่น่าเกรงขามของศัตรูยังไงก็ตามแม้แต่พลธนูระดับสูงก็ไม่สามารถเจาะทะลวงผ่านเกราะโลหะส่วนได้ด้วยลูกธนูเพียงลูกเดียวดังนั้นมันจึงกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าอย่างยิ่งทางทหารทหารราบแต่ละคนจะได้รับเกราะที่มีน้ำหนักราวหนึ่งร้อยจินนั่นหมายความว่ามีเกราะโลหะส่วนอยู่ในประตูบานนี้ถึงหนึ่งร้อยตัวแม้ว่าจะนับรวมทหารราบชั้นยอดในกองทัพของอาณาจักรและกองทัพพิทักษ์จักรพรรดิทั้งหมดก็มีเพียง แปดพัน คนเท่านั้น และในกองทัพหมื่นคนจะมีทหารราบชั้นยอดที่สวมเกราะโลหะที่แข็งแกร่งในการป้องกันพลธนูระดับสูงเพียงหนึ่งร้อยคนเพียงแค่ประตูบานนี้คุณค่าของมันก็สูงเกินกว่าจะประเมินค่าได้แล้ว โลหะส่วนเป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงในตลาดแต่มีการปล่อยขายในปริมาณน้อยชุดเกราะที่ถูกตีขึ้นมาจากโลหะส่วนจะสามารถขายได้ในราคาสูง เจ็ดถึงแปด หมื่นตำลึงทองเมื่อพิจารณาว่า ประตูบานนี้สามารถนำมาสร้างเกราะได้ถึงเจ็ดสิบชุดหลังจากนำไปขึ้นรูปนั่นหมายความว่ามันสามารถสร้างกำไรได้มากกว่า สี่แสน ตำลึงทองหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วหวังชงก็ครุ่นคิดพลางลูบคางเบาๆแน่นอนว่าโลหะส่วนไม่ได้มีราคาแพงตั้งแต่แรกแต่เป็นเพราะมันต้องผ่านหลายขั้นตอนก่อนจะนำมาสร้างเป็นสิ่งต่างๆได้แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาหากว่ามีเงินทุนมากพอดังนั้นสิ่งที่ยากที่สุดคือการได้รับโลหะส่วนมาต่างหาก ไม่ต้องกังวลข้าจะทำให้พวกเขาเห็นด้วยหวังชงกล่าวอย่างลึกซึ้ง รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang